JK โนสวัสดีค่ะ เจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน แปลงนี้เจ้าของขายเองเลยค่ะ เพราะว่าดูแลไม่ไหวแล้วนะคะ จึงส่งต่อให้ท่านที่สามารถเข้ามาทำประโยชน์กันต่อกันได้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินกว้างๆค่ะทำเลดีๆ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง บ้านหลังใหญ่เลยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นค่ะ หลังใหญ่พื้นที่ใช้สอยกว้างนะคะ เนื้อที่ขนาด 119 ตารางวาค่ะ ชั้นบนเป็นห้องโล่งๆ และมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ ส่วนชั้นล่างนะคะ เป็น3ห้องนอน 1ห้องน้ำ 1ห้องครัวค่ะ มีห้องน้ำแยกด้านนอกบ้านด้วยนะคะ 1ห้องค่ะ อยู่ที่หมู่1ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เลยวัดสุวรรณนาคี มาทางเหนือ 200 เมตรนะคะ จะอยู่บ้านหลังแรกของซอยเลยค่ะ พร้อมที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ 119 ตารางวานะคะ น้ำประปาและไฟฟ้ามีครบค่ะ ใช้ได้ปกตินะคะ แปลงนี้ราคาไม่แพงค่ะทุกท่าน ราคาแค่ 1,600,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นบ้านพร้อมที่ดินในโซนของจังหวัดสุพรรณบุรีที่ราคาประหยัดมากๆ ถึงจะเป็นบ้านมือสองแต่เรียกว่าคุ้มเลยทีเดียวนะคะ 1,600,000 บาท บ้าน2ชั้นหลังใหญ่ พร้อมที่ดิน 119 ตารางวา รีโนเวทแล้วก็อยู่อาศัยกันได้ค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือต้องการสอบถามติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเองค่ะ เพราะดูแลไม่ไหวนะคะ ส่วน JK โนก็เพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น ในคลิปนี้ขอลากันไปก่อน ก่อนจากกันกดไลค์กดติดตามกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ